สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผม Iceyneko Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมา ถ่ายคลิป น่าจะเป็น คลิปแรกที่คลิปแรกที่เราเห็นหน้าหลังจากไม่ได้เห็นหน้ามา หลายเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้ปกตินะครับเพื่อนๆจะเห็นหน้าผมจะเห็นผมในการ cast เกมต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งวันนี้นะครับผมก็เซอร์ไพรส์มากที่สุดเลยนะครับ ก็ ผมได้ไปดูคลิปของพี่ เอาง่ายๆผมได้ไปดูคลิปของ พี่คอปอยากดูหนัง X นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่า หลังจากผมดูคลิปของพี่คอปอยากดูหนัง X เนี่ย ไป วันนี้เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ วงการ YouTube เนาะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอขอบคุณช่องอยากดูหนัง X อยากเล่นเกมของพี่คอปด้วยนะครับ ที่ เปิดโอกาสให้ผมมา reaction ตัว คลิปที่ดูมานะครับผม จากที่ผมไปดูมานะครับของช่อง อยากดูหนัง X อยากเล่นเกมของพี่คอปนะครับสำหรับตัวผมเลยนะครับ ผมก็เคยมีประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube ครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ ตอนนั้นก็ ผม ได้เปิดช่อง YouTube มาแล้วนะครับ แต่ว่า แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณช่วงปี สองพันสิบห้า ผมเคยทำเพจ ของอ่าช่อง ไอ ซี Iceyneko อยู่นะครับ ตอนนั้นก็ตั้งชื่อเพจ Facebook ว่า ไอ ซี นะครับ แล้วก็พอมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมมาทำ ช่อง YouTube ครั้งแรกเลยก็ตั้งชื่อ อ่าใหม่ในชื่อช่องว่า อ่า Iceyneko นะครับ ของทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube นะครับผม แล้วก็ จากประสบการณ์นะครับ ในเคสที่ผ่านๆมานะครับสำหรับวงการยูทูบเบอร์นะครับ ก็ส่วนมากช่องที่ผม จะติดตามบ่อยมากที่สุดนะครับ ก็บางจะติดตามบ่อยมากที่สุดส่วนมากจะเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนะครับ บาง แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่ผมติดตามบ่อยที่สุดก็จะเป็นอ่า ช่อง YouTube ที่ อ่า ทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า ทำคลิปเกี่ยวกับความบันเทิงด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเกมก็มีเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อคลิปของผมเลยนะครับ ผมจะมาบอกว่า อ่ายูทูบเบอร์ในช่วงขาลงสาเหตุในการอ่าในการ ในการเลิกทำ YouTube เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม จากประสบการณ์ที่ผมทำช่อง YouTube มา สิบ ปีนะครับ ผมเคยพบ อ่า ช่อง YouTube ช่องใดช่องหนึ่งทำคลิป อ่า ลบ เอ่อ ไม่ใช่เอาง่ายๆทำคลิปแล้ว แล้วก็เลิกทำ YouTube มีบ้างไหมนะครับ อันนี้ผมขอบอกตรงๆเลยว่ามีนะครับ มีแน่นอนนะครับ ก็คือจากประสบการณ์ที่ผมไปดูช่อง อ่า ของพี่คอป อยากดูหนัง X อยากเล่นเกมมานะครับ ก็คือ อ่า ผมก็ได้ไปศึกษามานะครับ จากผลสำรวจเลยนะครับว่า อ่า สาเหตุที่ อ่า ยูทูบเบอร์บางคน เลิกทำช่อง YouTube นะครับ จะมี สอง ปัจจัยหลักๆเลยนะครับ ปัจจัยแรกนะครับก็คือ บางคนที่เป็นยูทูบเบอร์หลักล้าน sub หรือหลัก อ่า หลักสิบล้าน sub หลัก อ่า ร้อยล้าน sub นะครับ บางคนก็ อ่า สาเหตุบัน สาเหตุแรกนะครับ ก็คือบางคนมีครอบครัวแล้ว บางคนมีแฟนแล้ว บางคนมีลูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ จะดูแลลูกให้ เอาง่ายๆจะดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็มีแฟน บางคน มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย บาง คือบางคนมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมาเปิดมาจะมาทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ยากลำบากไหม ยาก อันนี้ผมขอบอกเลยว่า ยากมากนะครับ ในการกลับมาทำช่อง YouTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกปัจจัยที่สองนะครับ ที่ผมจะมาบอกเลยนะครับ ก็คือ อ่า ปัจจัยที่สองก็คือ ยูทูบเบอร์บางคนติดงานนะครับ เอาง่ายๆบางคนมีงานทำแล้วนะครับ แล้วก็บางคนถึงกับ move on เลยนะครับว่า ตนเองขอลาช่อง ตนเองขอ อ่า เลิกทำช่องเนื่องจากว่ามีงานทำแล้วนะครับ ก็มีไหม ยูทูบเบอร์ที่มีงานทำแล้วที่ปิดช่องมีครับ บางคนแบบ บางยูทูบเบอร์บางคนนะครับ ที่เลิกทำช่องแล้วไม่ปิดช่องมีไหมก็มีนะครับ อย่างถ้าผมยกตัวอย่างนะครับ ยูทูบเบอร์ที่ อ่า เลิกทำช่องไปแล้ว แล้วก็ไม่ปิดช่องเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างก็คือช่องของพี่เนมนะครับ ที่เขาเป็นนัก cast เกม ของที่เขาเป็นนัก cast เกม Free Fire นะครับ เขาเลิกทำช่องไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าช่องพี่เขาไม่โดนปิดเลย อันนี้ก็ ก็มีแฟนคลับหลายคนไปดูช่องของพี่เขาเยอะมาก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผม สำหรับยูทูบเบอร์ที่ อ่า เลิกทำช่องไปมีหลายปัจจัยเลยนะครับ บางคนก็ บางคนที่ผมไปสำรวจมานะครับ จากสาเหตุหลักๆก็คือ บางคนขายช่อง YouTube ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าถ้า ย้อนไปก็น่าจะประมาณ อ่า หลายปีที่แล้ว เอ่อ เมื่อประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบสาม อย่างช่อง YouTube เต้ เอส เอ็น ไฟ นะครับ หรือของช่องของพี่เต้นะครับ ที่เขาเลิกทำช่องไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็วันปีที่แล้ว เมื่อปีก่อนหน้านี้นะครับ เขาพี่เต้ เอส เอ็น ไฟ ที่เขาเป็นอดีตยูทูบเบอร์ เขาก็ได้ขายช่อง อ่าให้กับทางช่องของพี่ทีมงานช่องของอะไรนะ ช่องของพี่อูจุนนะครับ ไปเมื่อประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็ปัจจัยสาเหตุหลักๆที่ยูทูบเบอร์เลิกทำช่องเลยนะครับ ก็จะมีเหตุผลหนึ่งก็คือดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ดูแลลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็มีลูกแล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ปิดช่องเลยก็มีนะครับ บางคนก็สานต่อให้ อ่าบางคนก็เป็นบางคนที่เป็นเจ้าของยูทูบเบอร์ที่มีลูกแล้วโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็สานต่อให้ลูกมาทำ อ่า YouTube แทนก็มีเช่นกันนะครับผม สำหรับผมเลยเนี่ยอ่าผมเคยช่อง YouTube ช่องเก่าบินไหมมีครับ เคยมีมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็เป็นช่อง เก่าที่ เปิดมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็บินไปแล้วนะครับ ผมก็ มากู้ช่องเก่าที่ผมเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปอ่านี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ใช้กับช่อง Iceyneko ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ผม Iceyneko ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย